ซีมเบิ่งจักหน่อยค่ะขาดหยังพี่น้อง ซีมเบิ่งกันโอ้ยน้ำลายไหลจ้า อุ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทั้งหลายค่ะ คลิปนี้มาดามสิเฮ็ดหมูสะดุ้งยำน้ำปลาแดกเด้อค่ะเด้อเบิ่งแหน่เป็นตาแซ่บบ่เครื่องเคียงของเราก็มีแบบนี้เด้อค่ะเด้อ หมูสะดุ้ง น้ำปลาร้านะคะ เราลวกหมูไม่ต้องสุกมากนะคะเอาพอสะดุ้งกับน้ำร้อนๆก็พอค่ะนี้เราจะมายำ น้ำปลาแดกกันจ้ะพี่น้องจ้ามาดูมาชมกันค่ะกับข้าวของมาดามมื้อนี้จ้า อันดับแรกเราก็ต้องมีครกก่อนเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิตำบักพริกกับกระเทียมแหลกๆไปเลยค่ะหรือเอาบุบๆตามใจชอบนะคะตำแบบนี้กันเลย ตำไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจจ้า มาดามเอาแค่นี้ก็พอนะคะทีนี้เราจะมาดูกันค่ะ พริกหยวกนะคะ ใส่ลงไปแซ่บๆ มะเขือเคียค่ะ มะเขือเคีย หรือมะเขือเทศบ้านเรานั่นเอง ใส่ลงไป ชูรสค่ะ ใส่ลงไป น้ำปลานะคะ น้ำตาลตัดสักหน่อยค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลาแดกค่ะ พี่น้องจ๋า แล้วก็มะนาวตอน แล้วก็คนนะคะ คน ซีมเบิ่งจักหน่อยค่ะ ขาดหยังพี่น้อง ซีมเบิ่งกันโอ้ยน้ำลายไหลจ้า อุ้ยแซ่บค่ะพี่น้อง ทีนี้เราได้รสชาติที่เราพอใจแล้วนะคะ เราก็ หมูสะดุ้งลงไปค่ะ หมูสะดุ้งอย่าเอาน้ำมันลงนะคะ เอาแค่ตอนมันลงก็พอค่ะ ทีนี้เราจะมากินกันแซ่บๆเลย อุ้ยน้ำลายไหลพี่น้องจ๋า ทีนี้เราก็คนอีกตามเคยค่ะ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะคะ ชอบเปรี้ยวใส่เปรี้ยว ชอบอะไรใส่อันนั้นตามใจเราค่ะ ตามใจเรามีความสุขที่สุดค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่นะกินบ่หมู่เจ้าว่าอยากให้ซีมนำเด้นี่ เอาใส่จานเฮาบาดนี่ เบิ่งเด้อบัดนี้ความแซ่บนี่ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย น้ำลายไหลค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้มาดามนะคะ กดติดตามกดแชร์ คอมเมนต์ให้แน่ค่ะ อย่าส่งให้ทวงหลาย นี่ล่ะค่ะแนวกินมื้อนี้ บ่สะใจกะใส่บักพริกตืมไปจักหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า อู้ย หน้าตาดีคือคนเฮ็ดคัก อยากนำข่อยบ่พี่น้อง นี่หมูสะดุ้งน้ำปลาแดกนี่เบิ่งแหน่ สีสันสวยงามหน้าตาก็ดีปานคนเฮ็ดอโลด อย่าลืมเป็นกำลังใจเด้อค่ะ กดติดตามกดไลค์ให้แน่อย่าสู่ให้ทวงหลาย นี่ล่ะค่ะแนวกินมาดามมื้อนี้ หมูสะดุ้งน้ำปลาแดกค่ะ รสจัดๆเปรี้ยวๆแซ่บๆ อู้น้ำลายไหล กินกันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงค่ะ มาซิมหมูสะดุ้งน้ำปลาแดกเฮาบัดนี้พี่น้อง เป็นไดมาดามงามบ่มื้อนี้อืม ถ้ามีตังไปยกหน้าก็จะดีนะคะ ตังไม่มีดูสิเป็นสาวเลยยกหน้า ถ้าไม่ยกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลงมาเหมือนเดิม <laughs> กินกินค่ะ ความสุขของเราคือการกินแล้วหัวเราะค่ะ ชีวิตนี้มีความสุขกับการกิน แล้วก็หัวเราะค่ะ อืม พี่น้องเอ้ยแซ่บครับ อืม สุดยอด อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อ อืม แซ่บหลาย อืม โอ้ย สะใจครับ ต้องเก็บตังค์ไปทำหน้าละ เริ่มเทาอ่ะพี่น้อง อืม อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อแซ่บคัก มันสิติดใจ แล้วมาบอกมาดามด้วยนะแซ่บหรือบ่แซ่บ ขอตัวกินก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะคิดฮอด รักเธอประเทศไทยที่สุด คิดถึง เบื่อ NORWAY ขอกินก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ